ใช่ค่ะรวมไปถึงขอเชิญชวนคุณผู้ชมเลยดีกว่าข่าวแรกของเรายอดรักนักสืบทั้งหลายแหมใครที่ชอบตามสืบตามส่องเรื่องดาราคนนี้คบใครคนนั้นคบใคร
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไม่ใช่มาช่วยตามกันหน่อยสำหรับเรื่องราวของน้องขวัญอุษามณีคุณผู้ชมเขาบอกว่าดูท่างานนี้หรือว่าเธอจะมีหวานใจแล้ว
โอ้โฮ อ้อ
หัวใจไม่ว่างแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าน้องขวัญนี่นะคะเขาได้เปรยเอาไว้ไปออกรายการสามแซ่บ
ค่ะ เออ กับพี่หนุ่มกรรชัยเนาะ
พิธีกรก็แซะไปแซะมาได้คำถามหาคำตอบกันไปค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นหน้ากากทักซิโดของขวัญอันนี้ขวัญบอกเองนะเพราะว่าขวัญเนี่ยเป็นเซเลอร์มูน
เออหนุ่มคนใหม่ อ้อ
ภารกิจตามหาหน้ากากทักซิโดคุณผู้ชมเริ่มค่ะ
ค่ะ
คำใบ้ของน้องขวัญคือบอกว่าไม่ได้เป็นตำรวจแบบคุณพ่อ
อืม
แต่ก็ทำหน้าที่ปกป้องคนดีจากคนไม่ดี
อา
โอ้
ใกล้เคียงกับอาชีพของคุณพ่อน้องขวัญ
อา
เออ
เออนะคะในรายการสามแซ่บเนี่ยพี่หนุ่มเขาก็ชี้พิกัดเพิ่มเติมมาบอกว่าเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมหรือเปล่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับวงการศาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็เปิดภาพถามน้องขวัญด้วยว่าใช่หรือเปล่า
คลาสมาก อืม
ขวัญเนี่ยนะคะตอบในรายการบอกว่าใช่แต่เขาไม่ได้โชว์รูปให้เราดูกันไงคุณผู้ชมนะหนุ่มรู้ใจคนนี้อายุโตกว่าขวัญเนี่ยเกินสิบปีไม่ต้องรีรอคุณผู้ชมค่ะอู้ชาวเน็ตทำงานเก่งมากพุ่งเป้าไปเลยบอกว่าจับสังเกตค่ะคุณผู้ชมว่ามีหนุ่มคนนึงเนี่ยในวันที่น้องขวัญนี่นะคะรับตำแหน่งที่ปรึกษานายกสภาทนายความคุณผู้ชมเนี่ยในวงกลมสีแดงนี่นะ
อา อืม ค่ะ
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 ก็จะมีคุณพี่คนนี้ยืนต้องถ่ายรูปใกล้ๆกันตลอดเลยไม่เปลี่ยนพื้นที่เลยนะคะหนุ่มคนนี้คือว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ค่ะปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งเลขานุการของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณผู้ชมอ่ะชอบเขาปะล่ะเออนะคะ
อือๆ ๆ ค่ะ อ๋อ อืม คนนี้เลย นี่ไงเปิดวาร์ปเลย
ดูจากอายุอานามรวมไปถึงอาชีพที่น้องขวัญบอกใบ้ในรายการเนี่ยใกล้เคียงอยู่
ค่ะ
นอกจากชาวเน็ตทำงานแล้วเราก็ทำงานคุณผู้ชมว่าแล้วเพื่อความชัวร์ยังไงคะพี่แจ๊กกะรีน
อืม เราก็ต้องโทรไปหาแม่แอ๊วค่ะ แม่แอ๊วนะคะ
ค่ะ คุณแม่น้องขวัญอ๋อ
ใช่นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ดิฉันส่ง LINE ไปถามแม่
ค่ะ
ค่ะ
คนนี้เขาใช่ไหมคะ เป็นรูปทักซิโด้เนี่ยเออ
อืม ค่ะ
ในลงใน
เออ
LINE เนี่ยแหละค่ะ
อ่า
อืม
แม่จ๋าคนนี้ใช่ไหมจ๊ะ ถามตรงๆ
ใช่สินะ
ค่ะ
แม่ตอบตรงๆเลยนะคะ โทรมาคุยผ่าน
อ่า
LINE บอกว่า
ค่ะ
ใช่จ้ะนี
เออ
อืม่
นะคะใช่จ้ะ
อันนี้กล้องซูมมาได้แวบๆนะเออได้คุยกันจริงๆ
ใช่เออ นี่
<laughs>
อ๋อ
นะคะคุยกับคุณแม่จริงๆนะคะ แม่แอลเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยส่งไปดูว่าเนี่ยมีหน้ากากทักซิโดเดี๋ยวเขาว่าจริงไหมคะ
ค่ะ
อา
แม่ยังแซวเลยนะคะ ก็น้องขวัญลูกแม่เขาเป็นเซเลอร์มูน
เอ
เอ
เดี๋ยวให้
อ
อ
เซเลอร์มูนตื่นขึ้นมาก่อน เดี๋ยวจะมาตอบนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็ถามแม่นิดนึงแม่ไฟเขียวไหมคนนี้
อืม
แม่ก็ต้องไฟเขียวสิจ้าเออ
อื
อ่ะอันนี้ยืนยันมาจากแม่นะคะ
ม ค่ะ
ว่าตกลงแล้วนะคะ คุณพี่ธนกิจท่านนี้แหละค่ะ คือหวานใจคนใหม่นะคะ ของน้องขวัญอุษามณีค่ะอืม
เออ
นะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแหละ
ใช่ค่ะแหม
อานะคะ อะคุณผู้ชม
อืม
ถือว่างานนี้ชาวเน็ตปิดจ็อบเร็วเหมือนกันนะ
ค่ะ
ใช
อุ้
่
เอออะ
ยตายเร็วมาก
เออ
นึกคิดว่าจะมีข้อแบบว่าให้สืบเยอะกว่านี้เสียอีกนะ
ค่ะ
พี่แจ๊คเฉลยเร็วไปเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวรอดูเออ
เออ